โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกครั้งนะครับผม สำหรับ A-level นะครับผมฟิสิกส์ 80 วัน 80 ข้อ อันนี้เป็น EP ที่ 12 แล้วนะครับ อันนี้จะมีเป็นในส่วนของเรื่องไฟฟ้าอีกแล้วนะครับผมมาให้ดู แต่ว่ารอบนี้จะเป็น ในส่วนของความต้านทานนะครับผมของวัสดุต่างๆนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาอ่านโจทย์กันนะครับเขาบอกว่าลวดทองแดงเนี่ยหนัก 1 กิโลกรัมนำมารีดให้เป็น เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งนะครับผมก็ถามว่าความต้านทานเนี่ย เนาะก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะครับผมความต้านทานเนี่ยถ้าสมมติว่ามีวัสดุมาชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าความต้านทานมันเป็นเท่าไหร่ มันก็หาได้จากในส่วนของ R เท่ากับ rho L ส่วน A เนาะอันนี้ก็คือสูตรนะครับผมทุกโรงเรียนต้องเรียนนะครับผมอันนี้ rho นะครับผมก็คือเป็นในส่วนของสภาพ นะครับผมสภาพต้านทานไฟฟ้าเนาะอันนี้ทวนให้ฟังนะครับผม โลเนี่ยคือสภาพต้านทาน ไฟฟ้า เนาะ ก็คือมันเป็นแบบว่าบ่งบอกว่าวัสดุชิ้นนั้นเนี่ยสามารถ ต้านทานไฟฟ้าได้ดีขนาดไหน หรือว่ามีความต้านทานเนี่ยสูงมากมากขนาดไหนนั่นเอง นะครับผมซึ่งไอสภาพต้านทานไฟฟ้าเนี่ยเนาะ ไอตัวเขาใช้สัญลักษณ์เป็นโรเนาะ คือมันจะเป็นส่วนกลับกับ1ส่วนเซเมนนะครับผมตัวนี้ก็คือเรียกว่า สภาพ นำไฟฟ้านะครับผมสภาพการนำไฟฟ้าเนาะเป็นส่วนกลับกันนะครับผม โอเคทีนี้กลับมาที่ของเรานะครับผม L เนี่ยนะครับผมก็คือความยาวของวัสดุชิ้นนั้น แล้วก็ A ก็คือพื้นที่หน้าตัดที่กระแสไฟฟ้าไหลเข้าไป นะครับผม สมมติว่าพี่เอาข้อนี้ในลวดทองแดงหนัก1กิโลกรัมใช่ไหมตอนแรกสมมติว่าก่อนที่มันจะเอาไปรีดเนี่ย พี่เอาให้มันหน้าตาประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมอันนี้คือลวดทองแดงของเราหน้าตาเป็นทรงกระบอกนี้ตอนแรกนะครับผมสมมติว่ายาว L นะครับผมยาว L แล้วก็มีพื้นที่หน้าตัดเนี่ยที่ไฟไหลเข้าเนี่ยเป็น A นะครับผม อันนี้ต้องบอกน้องก่อนว่าข้อนี้คือหลอกคนได้เยอะมากตรงที่ว่าเขาบอกว่านำเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยทำให้ลดลงเนี่ยครึ่งหนึ่งใช่ไหมนำมารีดให้เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่ง น้องบางคนก็บอกว่าอ๋อนี่ไงพี่ง่ายๆ R เท่ากับ rho L ส่วน A ใช่ป่ะ อ้าวเส้นผ่านศูนย์กลางลดลงครึ่งหนึ่งก็นี่ไงก็เราก็ไปโฟกัสที่ตรงนี้เลยพี่นี่พาย r กำลังสองใช่ไหมเส้นผ่านศูนย์กลางลดลงครึ่งหนึ่งรัศมีก็ลดลงครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็นี่ไงอันนี้ก็คือ ลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ r ส่วน4ใช่ไหม r กำลัง2ส่วน4อ้าวจบเลยนี่ไงตอบเพิ่มขึ้น4เท่า ไม่ใช่ นะครับผม เราลองดูดีๆนะคืออย่างนี้ครับ น้องต้องนึกภาพออกก่อนว่าให้ออกก่อนว่าตอนที่เรารีดลวดเนี่ยนะครับผมสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับผมโอเคถ้าสมมติว่าพื้นที่หน้าตัดมันเปลี่ยนใช่ไหมพื้นที่หน้าตัดมันเปลี่ยนแต่ว่าสิ่งที่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในการที่เรารีดลวดนะครับผมย้ำว่าตอนที่เรารีดนะสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ยคือในส่วนของปริมาตรนะครับผมปริมาตรเนี่ยต้องคงที่นะครับผม volume ต้องเท่าเดิมอะ ให้น้องยืดให้น้องหดอะไรก็ช่างเหอะคือ volume ต้อง constant ครับผมต้องเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเพื่อให้ volume constant เนี่ยการที่เราไปรีดมันใช่ป่ะเราออกแรงรีดให้หน้าตัดมันเล็กลงเนี่ยนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความยาวมันก็จะยาวขึ้น นะครับผมก็คือ หน้าตัดสมมติว่าก็คือหน้าตัดเล็กลงเหลือ a ส่วน4นะเหลือ a ส่วน4ปึ๊บ นะครับผม ถ้าหน้าตัด ลดลง4เท่านะครับผมเรารีดออกมาปุ๊บมันยาวขึ้นให้จำไว้เสมอเลยว่าถ้าพื้นที่หน้าตัดลดลง4เท่า นะครับผมก็คือทำไมครับก็คือความยาวก็จะเพิ่มขึ้น4เท่าเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าสมมติว่าพี่เขียนสูตรอีกรอบหนึ่งก็คือ R เท่ากับ rho L ส่วน A ใช่ไหม พื้นที่หน้าตัดเนี่ยลดลง4เท่า พื้นที่หน้าตัดลดลง4เท่า เนาะ เหลือเป็น A ส่วน4ใช่ไหมแล้วก็ L เพิ่มขึ้น4เท่าเป็น 4L ใช่ป่ะพี่พลิกกลับขึ้นมาก็จะกลายเป็น A ส่วน4พลิกกลับขึ้นมาก็เป็น10คูณกับ4เป็น16เนาะก็จะเป็น16 rho L ส่วน A นะครับผมหรือว่า16เท่านั่นเอง นะครับผมเผื่อน้องบางคนงงเนาะไอ ตัว A ส่วน4มาได้ไงนะครับผม A ส่วน4เนี่ย A มันคือนี่ไงมันคือ pi r กำลัง2ใช่ไหมส่วน4ก็คือมาจากที่พี่เอาตรงนี้นะครับผม ก็คือ r ส่วน2เนาะก็คือเขาบอกว่าพื้นที่หน้าตัดขอโทษไม่ใช่พื้นที่หน้าตัดเส้นผ่านศูนย์กลางลดลงครึ่งหนึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางลดลงครึ่งหนึ่งก็แปลว่ารัศมีลดลงครึ่งหนึ่งหาร2แล้วก็จับ ยกกำลัง2เลยได้มาเป็น r กำลัง2ส่วน4แล้วพลิกกลับขึ้นมาเป็น ไอ้นี่เนาะเป็น a ส่วน4นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเพิ่มขึ้น16เท่านะครับผมเพิ่ม16เท่า นะครับโอเคอันนี้ก็เป็น EP สั้นๆนะครับผมที่ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับน้องๆทุกคนโอเควันนี้พี่เอาไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกด subscribe นะ เจอกันใน EP หน้าครับสวัสดีครับ